Deserve the truth.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Jaomona เช่นเคยนะครับ วันนี้ Free Fire ก็ได้ทำการอัปเดต เกมนะครับทุกคนวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับทุกคนก็จะทำการอัปเดต ตู้ Diamond Royale แล้วก็ตู้ Gold Royale นะครับทุกคน แล้วก็กิจกรรมที่ Free Fire นำเข้ามาในวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรเข้ามากันบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเราตามพี่โมไปดูในกิจกรรม กันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ไปดูในกิจกรรมกันเลย let's go
เพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชร จาก สามร้อย เหลือ เก้าสิบเก้า บาท รอเวลาเปิดขายนะทุกคน มาซื้อเลย ใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน ไม่นาน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบ เว็บ Nooker-zone รับเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี เข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาคำว่า Nooker-zone ได้เลย
ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนที่ Free Fire อัปเดตเข้ามาในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สอง มีนาคมนะครับทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมมารับตัวละครและก็ บัตร Diamond Royale กันด้วยนะครับผมเลือกรับเนาะ โอเคนะครับผมพี่ก็เลือกเป็นตั๋ว Diamond Royale ห้าใบนะครับทุกคน ล็อกอิน สอง วันก็จะได้เป็นตั๋ว Gold Royale และก็ สาม วันก็จะได้เป็นกล่องสุ่มซองแรปเปอร์ตัวนี้นะครับทุกคน ใครดวงดีก็สุ่มได้ถาวรนะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับทุกคนก็คือล็อกอินหนึ่งวันนะครับ จะได้เป็นตัวละครตัวนี้ เจ็ด วันนะครับทุกคน และก็เล่นอีกนิดหนึ่งเกมนะครับ ทุกคนจะได้เป็น ของขวัญเอาไปแจกเพื่อนในเกมนะครับทุกคน แล้วก็เล่นอีกนิดครบห้าเกมนะครับทุกคนก็จะได้เป็นตัวละครถาวรนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กิจกรรมนี้เนาะ ที่อัปเดตเข้ามานะครับผม และก็ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ทุกคนก็จะได้รับเป็น ตั๋ว Diamond Royale และก็ Gold Royale นะครับทุกคนใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน กิจกรรมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะครับทุกคนในการอัปเดตแต่ละครั้งนะครับ ทุกคนก็ จะมีกิจกรรมเข้ามากันด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้ชุดนี้พี่ก็มีแล้วนะครับทุกคนพี่ก็น่าจะไม่ได้สุ่มนะครับ กิจกรรมนี้เนาะ เพราะว่าได้มาพี่ก็น่าจะไม่ได้เอาไปเล่นเนาะซองตัวนี้อ่ะ และก็มีตู้โกลยอนที่พี่จะมาสุ่มในวันนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับผม เสื้อกับทรงผมมันน่ารักนะ พี่ว่านะ ของข้างในก็น่าจะเหมือนเดิมนะทุกคนก็ไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มหนึ่งครั้งกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค เรามากดสิบครั้งเลยนะครับทุกคน คลิปจะได้เร็วๆนะครับ อื้อหือ ยังไม่ออก ไปครับสิบครั้ง กดรับของเนี่ย แล้วก็สุ่มสิบครั้งไปต่อเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ กดไปเลย ช่วงนี้พี่โมอาจจะลงคลิปช้าๆหน่อยนะครับทุกคน พอดีพี่โมไปดันแรงแกนอยู่นะครับทุกคนก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูคลิปพี่โมดันแรงแกนก็ไปดูใน TikTok กันได้นะครับผม พี่ก็ลงทุกวันนะครับทุกคน อือหือ ยังไม่ออก ไปทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะออกเนาะ ยังไม่ออกครับ ครั้งนี้ อีก ยี่สิบห้า ครั้งก็น่าจะออกแล้วแหละ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมากดทีละครั้งกันดีกว่านะครับผม อีกห้ารอบมันก็น่าจะได้แล้วเนาะ ไปครับ รอบนี้ก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน โอเค ได้มาแล้วนะครับ ชุดตัวนี้น่าจะถูกใจน้องๆที่เล่นใหม่นะ พี่ว่านะ มันก็ถือว่าสวยอยู่นะทุกคน อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับทุกคน ในตู้ Diamond Royal นะครับทุกคนก็จะเป็นเจ้าปืนสเปซตัวนี้นะครับทุกคน สายฟ้าเนาะ ไปเรามาสุ่มกันดีกว่านะทุกคน คลิปมันจะได้จบไปเร็วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูโทเค็นผลึกคริสตัลก่อน อืม แลกไปเลยนะครับ มันครบหนึ่งร้อยก้อนแล้ว โอเค นอกนั้นก็น่าจะไม่ ไม่มีของอะไรให้แลกแล้วเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับทุกคนกิจกรรมสำหรับการอัปเดตในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน
We all deserve the truth.
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่โมกันด้วยนะครับผม เวลาพี่โมลงคลิปหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน คลิป นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้
We all deserve the truth.
บ๊ายบายครับ